สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมวีรพงษ์พุ่มการนะครับแล้วก็อยากให้ดูเจ้ารถคันนี้ครับเพราะว่าสาวๆวัยรุ่นหลายๆคนเนี่ยนะครับสนใจเจ้าตัวนี้ครับ Scoopy i แต่ Scoopy i ตัวนี้เนี่ยพิเศษอย่างไรนะครับ มันสวยงามอย่างไรนะครับมันโดดเด่นอย่างไรนะครับก็ดูกันได้นะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟหน้าทางด้านหน้านะครับกระจังสีโดยเฉพาะสีเนี่ยต้องบอกว่าสีแบบเนี้ยด้านๆแบบนี้นะครับวัยรุ่นชอบมากๆเลยนะครับแล้วก็ความที่มันโดดเด่นตรงที่ใช้สีขาวเข้ามาตัดตรงจุดที่มันเป็นตำแหน่งที่ต้องการจะเน้นมันเหมือนวาดรูปอะครับวาดรูปแล้วมีการตัดเส้นก็ทำให้รูปภาพเนี่ยคมมากยิ่งขึ้นตัวนี้นะครับบิวกิ้น พี พี เป็นพรีเซนเตอร์นะครับฉะนั้นมันก็จะมีความน่ารักมีความโดดเด่นคือมีกิมมิคมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลายของเบาะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟหน้าตำแหน่งที่จะใช้สีขาวหรือสีดำตัดในตัวรถนะครับต้องบอกว่า Scoopy i เนี่ยนะครับตัวนี้ทำออกมาได้โดดเด่นจริงๆคือถ้าเป็นไปได้นะครับ บี บี บิวกิ้นแล้วก็ใจแอน ล้อเล่นนะครับเดี๋ยวรถเขาจะเสียราคานะครับตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเรื่องของสมรรถนะของเขาแล้วนะครับต้องบอกว่ามันมีรายละเอียดค่อนข้างมากมายหลายอย่างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเจ้าตัวนี้นะครับน่าใช้น่าเก็บสะสมหรือว่าน่าจอดโชว์มากกว่ากันนะครับแต่ว่าผมขับแล้วชอบเหมือนกันครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
New HONDA Scoopy i ยังทันสมัยด้วยไฟหน้า แอล อี ดี Position Light เต็มวง ช่องชาร์จไฟสำรอง ยู เอส บี Socket กุญแจรีโมทอัจฉริยะ Honda Smart Key และกล่องเก็บของ U-Box ที่มีความจุถึง สิบห้าจุดสี่ ลิตร เครื่องยนต์ อี เอส พี New Generation ขนาด หนึ่งร้อยสิบ ซีซี หัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ให้อัตราเร่งติดมือขับขี่สนุกยิ่งกว่า และให้อัตราประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง ห้าสิบห้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร พร้อมระบบหยุดเครื่องยนต์อัตโนมัติ Idling Stop System ระบบแจ้งเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง อีกทั้ง Eco Lamp เมื่อเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงาน และไฟท้ายดีไซน์หรูโค้งมนเข้ารูปทรงอย่างลงตัว กุญแจ HONDA Smart Key กุญแจรีโมทอัจฉริยะพร้อมฟังก์ชันระบุตำแหน่งรถ และระบบ Disc Combine Brake ช่วยกระจายแรงเบรกหน้าและหลัง New HONDA SCOOPY i มีระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็น Telescopic ด้านหลังเป็น Unit Swing ในรุ่น Urban ราคา สี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาท รุ่น Prestige สี่หมื่นเก้าพันหกร้อย และรุ่น Club Twelve ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท
ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็คือเจ้ารถคันนี้นะครับ จากสมรรถนะในการขับขี่นะครับไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองที่มีการจราจรติดขัดนะครับรถเล็กๆแบบนี้ซอกแซกได้ดีมากเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดจะขับทางไกลนี่ก็จะเห็นอยู่แล้วว่าเราสามารถทำความเร็วได้สูงการเข้าโค้งค่อนข้างมั่นใจนะครับเรียกว่าสามารถที่จะใช้งานได้อเนกประสงค์แล้วก็ในเรื่องของความสวยงามก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับมันค่อนข้างที่จะโดดเด่นอยู่แล้วตั้งแต่รุ่นแรกๆเป็นต้นมานะครับวันนี้ขอบคุณจริงๆครับที่ติดตามรับชมมีอะไรติชมนะครับส่งข้อความกันมาได้ inbox กันมาได้นะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ